สวัสดีค่ะ All Property Chiangmai มีบ้านดีๆ บ้านเด่นๆ มาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วค่ะ อยู่โซนหางดง คุณจะอยู่อาศัยเองหรือว่าลงทุนปล่อยเช่า ตอบโจทย์คุณแน่นอนค่ะ ทั้งทำเล ราคา ขนาดที่ดินเด็ดกว่านั้นค่ะ ของแถมเพียบเลย มากกว่า สิบเจ็ด รายการค่ะ จากถนนหลักวงแหวนรอบ สาม นะคะ ถ้าคุณจะเข้าทางซีฟ้าคาเฟ่หรือจะเข้าทางเทศบาลสันผักหวานก็ได้ค่ะ มีจำนวน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ พื้นที่ใช้สอยประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตร โรงจอดรถกว้างค่ะได้ สอง คันเลย ราคาสองล้านสี่มีทอนนะคะเฟอร์นิเจอร์ก็ให้อย่างที่คุณเห็นตามคลิปเลยค่ะ ทั้งห้องนอน ห้องรับแขก ห้องครัว ฟรีค่าใช้จ่ายวันโอน ทั้งผ้าม่าน ทั้งมุ้งลวด เครื่องปรับอากาศ เครื่องทำน้ำอุ่น โอ้ยเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ใกล้โรงเรียนนานาชาติลานนา ห้า นาที ทั้งนานาชาติคริสเตียนดัต ซี ดี เอส ซี และ เอส บี เอส ไปสนามบินเข้าเมือง สิบสองจุดห้า กิโลเมตร สนใจอย่าลังเลค่ะ โทรมาหาเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า สาม สอง สี่ เก้า หก เราพร้อมให้ข้อมูลและบริการด้านสินเชื่อให้คุณฟรีค่ะ